นี่ครับมาเก็บบักเอิกไปใส่ส้มตำเอามันบ่เหลืองเก็บเอาพี่พี่มากเหลืองไหมเออมาเบิ่งตำบักถั่วสูตรพี่สั้นครับใส่บักเอิกใส่หลายๆนี่นะครับต้นมันมันสิสไตล์คือต้นมะเขือนี่ขนมันครับมันจะมีขนบักเอิกภาษาอื่นเอื่นคือกันบ่รู้คือกันครับเขาเอิ้นบักเอิกใส่ส้มตำใส่
หัวอกหรือเปล่าดิ
อืมใส่น้ำพริกกะปิก็ได้ตำบักหุ่งแห้งแซ่บคักที่สุดตามมาเบิ่งครับ
ล้างครับล้างล้างเอาขนมันออกครับ
ล่าง มันจะมีขนมากอันนี้แต่ว่ามันจะเปรี้ยวส้มสมนัวๆมันจะมีขนมันถ้าน่ะสุกมันสุกจะเป็นสีเหลือง
เสียดายมื้อนี้บ่สุกครับมื้อนี้ครับ
หน่วยใหญ่ก็มีโอ้แสดงว่าสมบูรณ์คักเด้นี่พี่หน่วยใหญ่อีหลีอะ
เฮาเฮาไปกล้าแต่
เดี๋ยวเห็นหน่วยใหญ่อยู่ท้ายหน่วยใหญ่มาแล้วโอ้ลงบ่ได้
มื้อลง
มันมีโอ้ใหญ่อีหลีครับสุดยอดแต่ว่าถ้าเราสุกถ้ามันสุกมันจะเป็นสีเหลืองมันสีส้มคักกว่านี้นี่ที่ออกเหลืองๆมันเริ่มสุก
เหลืองกว่านี้ครับเหลืองคือจั่งบักเขือสุกกว่านี้เฮานี่ครับ
แมน คือจังมาเคี้ยคืนเคี้ยเหลืองนี่หน่วยนี่ที่ผ่านนี่แล้วเบิ่งส้มตำแซ่บเอิกแซ่บอยู่แล้วครัวครัวรีสอร์ทครับวันนี้เจอกันที่ครัวรีสอร์ทสุกัญญาอยู่ไสก็ต้องมีไหปลาแดกปุกปลาแดกนะครับ
อีสานบ้านเราก็ต้องมีปลาแดกครับ
แม่นมีกระเทียมจีบใหญ่พร้อมแต่ว่าความหอมมันสิสู้กระเทียมจีบน้อยบ่ได้นี่คือกระเทียมบ้าน
ตอนนี้ครับกระเทียมบ้านๆครับ
อืมกระเทียมมันบ้านครับเป็นแบบนี้มันสิหอมกลิ่นฉุนคักแต่ช่วงนี้จะได้ปริมาณ
ตำบักถั่วตำบักหุ่งได้ครับแต่ว่าตำบักแตงเขาบ่ใส่กระเทียมครับมันสิจืด
อืมหอมใส่กระเทียมตำบักแตงตำบักถั่วได้กุ้งได้แต่ใส่ตำบักแตงยายติ่งว่ามันสิคาวยายติ่งก็ว่าคือกัน
นะแล้วแต่คนแต่ว่าส่วนมากเขาบ่ใส่ตำมันบักแตงมันสิจืดมันสิคาวไป
แม่น แต่มื้อนี้เราสิตำบักถั่วใส่กับเอิก
รสชาติโดนใจนะครับ
อืมสุดยอดเผ็ดเผ็ดหลายที่เขาเจ้าบ่กินเผ็ดดูกันหน่อยเด้นี่ รสจัดจานไปก่อนเยี่ยมลงไป
อันนี้ก็เฮ็ดสไตล์ครับ
สั้นครับ ตาก มาใส่ผงชูรสมาเลย แหม
จับไปจับไปจับไป เอามาไปตรง เห็นบ่
ตำมะคั่วตำมะทั่วแซ่บเอิกครับมื้อนี้รอเบิ่ง แซ่บบ่
แต่ก็สิได้
โอ้ยเมี่ยวเมี่ยว
ได้อาศัยอั่น บักนาวคือเก่าล่ะครับมื้อนี้
ต้องใส่บักนาวเพิ่มเพิ่มเอาบ่
บักเอิกเรามันบ่ส้มหรอกครับ มาไปบ่
ต้องตำหลายพี่ตำหลายที่แซ่บ เพราะว่ากับของเขาเยอะแซ่บไปแล้วแต่ว่ามันหลายอย่างแล้ว เออ พอดีแบบถามหาอีก เมียวเมียว
ขออีกรอบได้ไหมพี่
อืม นี่ครับเจอมีเมียวๆด้วยนะนี่
กาฟิวครับกาฟิวครับ
ชื่อกาฟิลนะเนี่ยนะที่มีแผลนะแต่ตอนนี้แผลหายแล้วนะนี่กาฟิลนี่มากินรอบก่อนมีแผลนะ อืม กาฟิล อืม
เป็น
อืม
ตัวผู้ครับผู้ชายต้องห้าวครับก็เลยมีแผล
นักเลง ยืนเป็ดก่อนครับเป็ดไปน้ำตำถั่วแซ่บเอาดิไว้กินแต่เบียร์บ่กินเป็นหมู่ผมอะ เราหลายนึง อันนี้เขาเอิ้นหมากอีหยังนี่พี่นี่ ใช่ไหม
บักแปะไอ้
งูเหี่ยวอยู่บ่
บักงูเหี่ยว
มันก็ตรงนะแต่ที่นี่ แสดงว่ามันน่ะเหงา
มันกระดิ่ง
อืม
มันกระดิ่งบักงูเหี่ยวคล้ายๆกันแต่ว่าบักงูเหี่ยวสิใหญ่กว่า กระดิ่งน้อยๆ
ก็เจ้าของอัน รีสอร์ทอยู่นี่นะครับเป็นน้ำยาปลาเมื่อกี้นี่แซ่บมากเลยยอมรับเลย นี่ครับเราใส่กระชายหัวหน่อยจริงสุดยอดจริงๆนี่กระชาย หอมครับ นี่ครับยังเหลือน้ำยาปลา แซ่บมากมันสิเข้มข้นน้ำใสคือแต่ว่านัวครับ สุดยอดยอมรับเลย กวากวิ่งพี่
บ่มี ครับเดี๋ยวหา คุณยายจะมีมะนาวไหมครับ
มีมะเขือเทศมะเขือเทศของเน่า ทำไม ทำไมเป็นอัลบั้มอยู่ในเหรอ เห็ดเพาะกับมีครับคุณนะ แต่จะบ่มีประกอบอ่อนใส่คือบ้านซั่น ตอนที่บ่อยบ่ขาดมาประกอบคือกัน
แป๊บหนึ่งนะครับล้างแป๊บหนึ่ง
โอเคครับ มีเขามีเทียบ ติดโคกไปนำ สุดยอด เรื่องทักษะแล้วบ่ต้องห่วงครับ ฝีมือ มาวันนี้
อันนี้
บักเอิกก่อน เมนูเด็ดเราใส่บักเอิก
บักเอิกครับบักเอิกนี่ท่านได้สุกนะครับท่านได้มีรสเปรี้ยวเท่าใดครับคือแค่
เอาหน่วยสุกใส่สองหน่วยก็พอแล้วพี่หนึ่ง
ห้ามๆ
ให้เนื้อมันอยู่จั่งใดทางใน
เนื้อครับ
โชว์ก่อนโอเค
เหมือนกันครับกับบักเขือ
ถอยอีกถอยอีกนิดนึง
เม็ดเยอะครับ
โอเคนะ
แต่รสชาติมันจะอร่อย แซ่บครับเวลาตำบักหุ่งเราใส่บักเอิกนะครับตำบักหุ่งตำบักถั่วทั่วไปบ้านๆเรานะครับ
ส้ม ถ้าใส่หลายบ่ต้องใส่บักนาวก็ได้ ใส่ก็บ่พี่
กันมันจะเป็นความ ส้มของมันต่างหากนะ
อืม
รสชาติส้มของมันอีกต่างหาก
จั่งใดก็ขาดส้มหลักบ่ได้
แต่มันทันได้ สุกเท่าใดครับก็เลยต้องอาศัยบักนาวหน่อยหนึ่ง
โหส้มบ่เด้อนั่นเบิ่งเนื้อมันก็รู้แล้วนั่น
เพื่อเป็น ก็ต้องก็
อืม
ตำไปก่อน ตำไปก่อนแล้วก็ ถ้ารสชาติบ่ได้ก็จั่ง
อืม
ว่ากันใหม่ครับ
เติมบักนาวลง น้ำปลา
น้ำปลาครับ ขี้เกียจ
ปลาแดก
ย้าน
ที่
คร้านย่างไปเอา อยู่หม้องกินเมื่อกี้นะครับ
ตำบักถั่วใส่บักเอิกให้เบิ่งกินกับข้าวปุ้นให้เบิ่งครับรับรองสุดยอดอะเมนูนี้
ใส่ปลาแดกตอนบ่ครับ
ใส่ตัวตอนนึงพี่โอ้ปลาแดกงามจริงๆเลย ละมันหน่อยนะ
ตัวนี้เป็นปลาแดกปลาขาวสอยครับ บ้านๆเฮาอีสานครับขาวสอย
โอ้ยหอมหินหิน โอเค นี่นะครับตำบักถั่วใส่บักเอิก น้ำลายไหลแล้ว มีทอดตั๊กแตนเนี่ยเนาะ ฉันจะทอดหมู ซิมก่อนที่คนต่ำคนต่ำมาแจกก็จบเลยซิมดูแล้ว วางเลยพี่ โอเคหรอ สะสมครับเรียกผสมห้ามแก้วันไหน เนี่ยปากที่ถ่ายเขาลงครับ อืมแซ่บมาที่นี่ เอาไปแฟนครับ แซ่บทุกคน ใส่บักเอิกความซิมกับบักเอิกความมาที่นี่ ยังไง เปรี้ยวบ่ นี่ให้เรากายซิมนี่แสดงว่าแซ่บพักแล้ว เดี๋ยวซิมกับบักเอิกน้ำนี่บักเอิกครับ หากินยากแล้วบักเอิกซุมื้อนี้
แนะนำมันจะ
อืม
น่าจะผ่านครับ ไม่อร่อยตีชมครับ
อืม เหนียวมากเลยจบเลย ไปต้มยำบักตูมมาเรียบร้อยแล้ว เราชิมครับพี่เพิ่งตอนครับชิม
แซ่บคัก แซ่บทุกคน
ตำถั่วพี่สั้นครับแซ่บบักเอิก
ใส่บักอึมมาบักอึกใส่
ครับแต่บักเอิกมันนั่นละแก่บันไดแต่ว่ามันก็
บ่เว้นน้อยแก่
แซ่บ
คุณยายกินหมดแล้วค่ะ
ครับ
โอ้นี่อะไรแมง
น้อยแก่
แต่เราจะกินกับสตอ
เข้าไปในนี้แล้วอ่ะ
ไปไหน
ในสิงเนี่ยไม่เอาละ
รู้ได้ไง
มันมันบินมันเกาะอยู่นี่
นี่ครับสตอ
เอามามาให้พีท
หนึ่งสองสามสี่หา
อะไร
เกาะที่ไหน
หาลูก
มันเกาะตรงรูมันนะนะ
มาเทกินเรา
นะ
ดูไหน
มันเกาะไปหนอเอาออกไปแล้ว
โอ้ย เกาะที่รูเฉยๆก็ไม่กิน
ตำถั่วพี่สั้น
ไม่เอาแล้วมากิน
แซ่บบักเอิก
อืม
อืมแรงอืม
รสปลาแดกครับแซ่บมาก เดี๋ยวขอบคุณ
เจอเธอก็หัวเราะกันทุกที
เอาก็หัวเร้อนซะนะ
เจอเธอก็หัวเราะกันทุกที
อาก็หัวเนาะจะเจอกันที่ใดก็หัว
ครับ
หัวรอแล้วทุกเทียนแหละแล้วก็เห็นเป็นแสบแล้วเฉพาะเขาเจ้าแฟนคลับเราหลาย
ร้ายเนาะ
คุณพี่ขาขอน้ำแข็งหน่อยได้ไหมคะ
นี่บักเอิก
ได้ค่ะ
ในตู้เย็นอ่ะมันพอดีหวานเอามาแช่ไว้แล้วเมื่อกี้
เย็นละสั้น
รู้เรื่อง
น้ำแข็ง น้อง
จิ้มบักเอิกน้ำครับผม
ส่วนไปความมันก็เป็นแต่โอเคแต่ว่าแฟนคลับเราหลาย
ไม่ใช่น้ำแข็งที่หนูเอามาที่อยู่ในตู้เย็นอ่ะเป็นถุงอ่ะ
นี่ไง
อยู่นี่อยู่โน่น
ในตู้เย็นค่ะท่าน
อยู่นี่ค่ะหนูเอามา
ไม่ไม่นี่
ต่อครับทั้งปัก
ทุบเลยค่ะ
เออต้องฝากมาใส่ แฟนคลับเนี่ย
โอ้ยโยอ๋อ นึกว่าเสา
เจ้าล่ะค่ะ
ต้นไม้ครับต้นไม้
อ๋อนึกน้องนึกว่าเสามันจะร่วงใช่ไหมน้อง
ต้นมะขามครับ
อ้าว
โอ้ยปลาแดกนี่ซี่หอมเนาะ
ปลาแดกแซ่บมาก
หอมมากเลยอ่ะ
อืม
ใครอ่ะ
เอาไป
ใครว่าปลาแดกหอม
แหกหอมโอ้นั่นเถอะ
แซ่บดีเด้อ
แซ่บสุดยอดเลยพี่ส้มตำ
แซ่บแล้ว อืมเจ้า
พี่แหนคนนี้ครับสุดยอด
ฝีมือพี่ซันค่ะ ตัวจากสวนค่ะ
กับเสียเลยตำบักถั่วน้ำแบบ
แซ่บน้ำถั่วพร้อมครับ
อืมถั่ว
สด
ตัวแซ่บเด้อ
มันสด กับคนปลูกถั่ว
นี่ค่ะคนปลูก
ค่ะคนปลูกตัวหนาช่วยนะ
สุดยอดครับ
เป็นเจ้าของรีสอร์ทพร้อมค่ะปลูกพร้อม
โอเคครับผม น้ำมันยังก็เป็นแต่ยานเลยพี่
โอ้ย
น้ำไหม้ค่ะ
ๆน้ำไม่ไผ่จีนมั่งมา
นะครับผม อืม
อืม
น้าโบ
ประมาณไผ่จีนไผ่หยัง
ตาเป็นรากมาก โอ้บแมน
เอาแบงแบงทางพี่สั้นนะ แบงพี่ครับแซ่บเลยสุดยอดครับ
กินแบบนี้
เดี๋ยวปิดเรากันครับ
มาแล้วค่ะคุณพี่
ไม่ไม่